อา
ดออุดุ
ดออุดุ
ดูที่ดูที่หนังสือมาดูที่กล้องทำไมลูกกอไม่แต่คูก็
กอไม้แต่คู
ก็
กอ
ไอหอไหไม่โทรให้
กอ กอไม้แต่คูกอ
อ่าไอหอไหไม่โทรให้
ไอหอไหไม่โทรให้
จออำจำ
จออำจำ
แล้วนี่ตัวอะไรตัวคอควายอ่านว่าอะไรสระอำ
โนโอโน
คออำคำ
โนโอโน
แพทริก
คออำคำ
follow me บีบออีบี
บออีบี
ดออาดา
ดออะดะ
ไอบอใบ
ไอบอใบ
ชออาชา
ชออาชา
ดออีดี
ดออีดี
นี่อ่านว่าอะไรอ่านซิคล้ายๆกันเลยสระตัวเดียวกันเลยสระอีอ่านว่าอะไร
หน้าผลไม้
อันนี้อะไรมออีมี
หน้าผลไม้
อ่านว่าอะไรลูก
หน้าผลไม้
แพทริกอ่านมออีมี
หมออีมี
โออโอ
โอโอโอ
ชออาชา
ชออาชา
ผออูผูไม่โทผู้
พอโอโหไม่โทผู้
ไอจอใจ
อันจอใจ
ดออีดี
ดออีดี
กอไม่ตะคูก็
ก่อนมันจะพูก็
ไอหอไหไม่โทให้
ไอหอมโทไอ
มออีมี
ไอมี
วออาวา
ว่าว่า
จออาจา
โจจ้ะ
ดออีดีแพทริกทออาถาไม่โทท่า
ดออีดี อ้อทาทาไปโทษค่ะ
แพทริกครับแพทริกมองในสิ่งที่แพทริกอ่านไม่งั้นแพทริกจะอ่านไม่ได้นะคนเราเวลาจะอ่านอะไรต้องมองใช่ไหมถ้าแพทริกมองไปทางอื่นแพทริกจะอ่านได้ไหมครับ
ได้
อ่านได้อ่านได้เหรอแพทริกอ่านหนังสือโดยที่ไม่มองได้เหรอครับ
ครับ ครับ
อย่ามาเถียงอ่าเร็วทออำทำ
พออันทำ
ออะอะ
ออะอะ
ไอรอไร
ไอรอไล
แอกอแกไม่เอกแก่
แอกอแกไม่เอแก
เอขออาเขา
เอขออาเขา
เอาอ่านเหมือนกันเลยคำนี้ก็คล้ายๆเหมือนกันมันเหมือนกันเลยอ่านเร็ว
มันอาจจะเหมือนกัน
เอขออาเขา
เอหออาเขา
กอไม่ตะคูก็
ก็ไม่แต่หูก็
จออาจะ
จออาจะ
ทอสระอำทำ
ฮอสระอะทำ
ทออำทำ
ฮออัมทำ
ไอหอไหไม่โทให้
ไอฮอหานโทไฮ
แอกอแกไม่เอกแก่
แอกอแกไม่เอแก
เอรอเอาเรา
เอรออาเหลา
เอรออาเรา
เอรออาเหลา